อันนี้เอาหนังมาเผาสบายเลยนี่
เออเผาเอาโอ้เผาได้เลยนะมารับเผาไหมตัวเท่าไหร่เนี่ย
เออนี่ถ้ามีหนังอะสุดยอดเลยนี่
เออเผาแพะเผาตัวเท่าไหร่ใช่ไหม
นี่ทำกับข้าวก็ใช้เนี่ยแก๊สหมดยังไม่ได้เติมอ่ะ
เอา อ่า
อ้าวหมดแก๊สอีกแล้ว
เอา
ทำกับข้าวอยู่นะ
อืม
นี่เห็นไหม สุดยอด
อ๋อนี่เปิดนี่พุ่งเต็มที่แล้วนะ
แก๊สหมด 2-3 วันแล้วไม่ได้ไปเติม
ถ้าปล่อยมัน
ก็ใช้นี่ไปก่อน
เติมมาแล้วจ่ายนี่ไม่ได้ว่าไปเติมเลยอ่ะ
เออ
ผมมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เห็นนี่
อ่าเห็นเห็น
แบบนี้ชดช่วงชัชวาน
อ่าอ่า อ่าอ่า แย่ๆเข้าไปในไหนมันพุ่งในมันมองเห็นกว่าข้างในข้างในเนอะมันมองเห็น
เนี่ย ได้ในนนก็ได้อ่ะ
มองเห็น
เออใช่ในนน
อืม
มันจะมึนกว่า โอเค
แค่เนี้ย แล้วมันร้อนเข้าไปข้างในเลย
โอ้ความร้อนสูงนะเนี่ย
อ๋อ
สูงกว่าไม้ฟืนเยอะเลย
ไม่มองเห็นนิดเดียวนะ แต่มันร้อนเลยมันร้อน
นิดเดียว ลองเอามือไปโอ้โห
<laughs>